นานๆที
เออ
เจอน้องแยมโตเป็นสาวแล้วนะคะ
เออ
<laughs> ไม่ก็ไม่เคยก็เลยอยากคือจริงๆรู้สึกว่าแยมก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายได้ จริงๆพาคุณแม่ไปวันเกิด แต่ไม่ได้ให้พ่อแม่ถ่ายให้นะคะ ให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะ
ต้องผ่านเซ็นเซอร์จากใครยังไงไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ <laughs> ไม่ต้อง
เออ คิดนานไหมว่าแบบเออจะใส่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ไม่ได้คิดนานก็
เออ
หาชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายเลย
เออ แต่ feedback ร้อนแรงอยู่ไหมครับเพื่อนๆเออ
<laughs> เหรอคะเหรอคะใช่เพื่อนก็แซวเพื่อนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออพอลงไปเราพอคนมาแซวเยอะๆเราเขินบ้างไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเออก็
ก็
ตรงตามเป้านะ
โอ้ยตรงตามเป้าเลยก็ไม่ได้เขินปกติค่ะเฉย
อืม
แต่ยอดกดไลค์น่าจะมากกว่า
คือปกติก็ใส่
ยอดกดไลค์แบบมากกว่าปกติ
ๆก็ทุกคนน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะใครที่เริ่มแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยหนูก็สังเกตว่าเออมันก็จะไลค์เยอะ
ก่อนจะถ่ายลงแบบเป็นห่วงเรื่องรูปร่างเซ็กซี่ของเราไหมคะ
ก็พอหนูถ่ายลงก็เออก็เข้าจิมเหอะ <laughs> เข้ายิมเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้ว
เออ
คือปกติก็ใส่อยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายลงหรือว่าเออเนี่ยเป็นทริปเนี่ยขอประเดิมอะไร
อืม อ่าก็ ไม่ไม่ค่อยได้มาทะเลด้วยแหละค่ะแต่ก็พอมาครั้งนี้ก็อ่ะสักหน่อยสักหน่อยละกัน
feedback ดีแบบนี้สักบ่อยๆดีไหมคะ
อื
เวลาไปทะเลแล้วก็สักทุกทริปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม <laughs> ก็ด้วยความที่ยังรู้สึกว่าเออก็โตแล้วก็ถ่ายได้ค่ะก็ไม่ได้สีไม่ได้สีแต่คงไม่บ่อยมาก
ไปทะเลอะเนาะก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเนาะ
ไปทะเลก็คงไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเนาะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะแซว feedback ยังไงเออ
<laughs> เห็นค่ะก็ขำๆไม่ได้ว่าอะไร
แม่ว่าไงบ้าง
แม่ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ <laughs> แม่ไม่ได้พูดเลย
ก็ เป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติใครๆก็ถ่ายกัน
เอออ่ะช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้าง
<laughs> งานก็มีเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งปิดพิภพหิมพานต์ไปค่ะก็น่าจะใกล้ออนปีนี้แล้วล่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีของพี่แป๊บอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
แต่อันนั้นอีกสักพักหนึ่ง
อืม เออมันกระทบยังไงบ้างไหมคะช่วงโควิดที่ผ่านมาหยุด
โอ้ยก็คือจริงๆพี่ภพหิมพานต์จะปิดตั้งนานแล้ว แต่ช่วงโควิดก็เลย ปิดช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ทำต่อเนื่อง
ใช่ใช่ต่อเนื่อง
เออ มันรู้สึกแบบว่าเหงาเงาบ้างไหมช่วงโควิดมันไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหงานะก็เบื่อไม่มีอะไรทำไม่รู้จะดูอะไรใน Netflix เลยแบบ <laughs> มันเบื่อมาก
เออ
ก็คิดถึงการทำงานเหมือนกันนะคะ
ความรัก
แยมถามถึงเรื่องเรียน
เรื่องเรียนค่ะก็ เพิ่งสมัครปริญญาโทไปเป็นคณะจิตวิทยาค่ะ
เออ
ที่จุฬาค่ะ
ทำไมถึงเลือกสาขานี้
จริงๆอยากจะเลือกตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วแต่ตอนนั้นเข้าไม่ได้ <laughs> ก็เลยมาทำปริญญาโทแทนแล้วก็พอตอนที่ยังอยู่ปริญญาตรีมันมีวิชาที่ได้เรียนจิตวิทยาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ
ที่ชอบ
คิดถึงอยาก คิดถึงอยากเรียนจริงจังอยากจะเรียนเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ
ตรีน้องจบอะไรมา
เบคค่ะเป็นภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจค่ะ เป็นศิลปศาสตร์ยังไง
อ่ะความรักยังไงอยู่ไหมครับตอนนี้ <laughs> เออ
เอ อโสดค่ะโสดโสดโสด
หัวใจโสดเลย
โสดสนิทเลยค่ะ
เออ
โสดมานานยังใจแยมจ๋า
<laughs> โสดก็โสดโสดนานแล้วค่ะโสดนานแล้ว
เออ
โสดแบบไหนโสดแบบมีคนคุย
โสดแบบโสดแบบทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นค่ะ
เออ เออตอนนี้ล่ะ
เออไม่ได้มีหนุ่มๆเข้ามา
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่เปิดเลยเหรอลูก
มาพี่น้องมาพี่น้องมากกว่า
เราไม่เปิดหรือเราไม่ยังไงคะ
เฉยๆค่ะด้วยความที่มัน อยากโฟกัสทีละอย่างเดี๋ยวมันว้าวุ่น <laughs> เดี๋ยวหัวใจว้าวุ่นมันไม่อยากอะ
ทำไมที่ผ่านมามันเป็นยังไงเหรอ
เออ
ก็ปกติดีค่ะ <laughs> มันปกติดีค่ะ
มันเข็ดหรือมันยังไงไหมคะ
มันเออ
อ๋อไม่ได้เข็ดปกติเลยค่ะก็มันก็
เออ
คือก็ ศึกษากันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสักพักมันก็เออเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาคนใหม่ๆเข้ามายังไงสเปคต้องไม่เจ้าชู้ต้องไม่ยังไงไหมคะ
ก็ไม่มีสเปกอะไม่มีสเปคเลยแต่ชอบ
เออ เออ
คนใจเย็นๆใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ก็มีเข้ามาเนาะ
จริงๆเราไม่นะจริงๆก็ไม่อะเราก็ไม่ได้แบบ
หรอ เออ
เจอใครอะไรขนาดนั้นค่ะ
เออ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 
ด้วยโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้เจอ
เออ
ยังไม่คิดอยากจะมีเพื่อนคู่คิดอะไรอย่างงี้ไปคอยปรึกษา
อ๋อเพื่อนแยมเยอะค่ะ <laughs> เพื่อนยังมีเพื่อนเยอะสามารถปรึกษาเป็นมีรุ่นพี่พวกแบบพี่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยยังก็จะคุยตลอดอยู่แล้ว
กับหนุ่มคนที่เคยมีข่าวด้วยก็ยังคุยกันไหมคะ
ก็
คุณพีทคุณพีทเออ
อ๋อพี่พิษคือแยมก็คุยได้ค่ะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออเจอกันบ่อยไหมคะ
ไม่เจอมันโควิดอะ
มันน้อย
<laughs>
เออแต่ก็คือยังแบบว่าความสัมพันธ์ก็คือเป็นเพื่อนพี่น้องอยู่
ไม่รู้จะไปเจอที่ไหน เป็นเพื่อนกันค่ะจริงๆทุกวันนี้ก็คุยกันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีทักทายกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้แบบต้องเจอกันหรืออะไรมากด้วยสถานการณ์ด้วย
จ้ะโสด
เรียกว่าโสดจีบได้
อ่าโสดจีบได้จ้า